สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับทาง Channel ของ Ajiko นะครับ วันนี้เราจะมาให้ดูโปรเจคเตอร์กัน สอง รุ่นนะครับ นั่นก็คือรุ่น เอส ทู Wi-Fi และ เอส ทู Android นะครับ ภาพรวมเรื่องสเปคเนี่ย แทบจะเหมือนกันเลยก็คือรองรับสูงสุดที่ Full เอช ดี นะครับ แต่ถ้าเป็น Native เนี่ยมันจะที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ โอเค จุดภายนอกที่ต่างกันเนี่ยครับ ก็คือจะเป็นเรื่องของช่องการเชื่อมต่อนะครับ ก็อย่างตัว Wi-Fi เนี่ยก็จะให้ เอช ดี เอ็ม ไอ มาทั้งหมด สอง ช่องนะครับ ยู เอส บี สอง ช่องเหมือนกันทั้งสอง ด้านข้างก็จะเป็นช่อง เอ วี in นะครับ แล้วก็ Audio out ตัวอย่าง Android เนี่ยก็จะให้มาแค่ หนึ่ง ช่องนะครับ ยู เอส บี สอง ช่องเหมือนกันทั้งสองตัว ส่วนถ้าเป็นตัว Android เนี่ยก็จะเป็นช่องสายแลนแล้วก็ Audio out ครับ ก่อนใช้งานนะครับ ก็อย่าลืมเปิดฝาหน้าเลนส์กันก่อน ไฟก็จะขึ้นแบบนี้ แล้วก็กดปุ่ม power ได้เลย ใครจะกดที่ตัวรีโมทหรือที่ตัวเครื่องก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัดก่อนใช้งานนะครับ ตัวตั้งพื้นฐานเนี่ยก็จะเหมือนกันเลย ก็คือจะมีปรับโฟกัส ตั้งความเอียง ความเอียงของภาพนะครับ เรามาเริ่มต้นที่ตัว เอส ทู Wi-Fi กันก่อนละกัน เปิดเข้ามาแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ อ่า จริงๆตัวนี้เป็นหน้าของ ยู เอส บี เนาะ เพราะว่าค่าเดิมๆมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเราดู setting กันก่อนดีกว่านะครับ ว่าตัวนี้ setting อะไรได้บ้าง เริ่มต้นเลยก็จะเป็นเกี่ยวกับภาพครับ ต่อไปก็จะเป็นโหมดเสียงครับ เป็น Balance เป็น Auto Volume อะไรต่างๆ ต่อไปเป็นโหมด Timer ก็พวกตั้งค่าเครื่อง อ่า Reboot หรืออะไรต่างๆ ก็มาดูภาษากันดีกว่าครับ ว่าตัวนี้รองรับภาษาไทยหรือไม่ จะไม่รองรับนะครับ มา test ผ่านระบบ ดี เอ็ม ไอ ก่อนดีกว่า เราก็แค่เสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ เข้าไปนะครับ ที่ตัวคอมพิวเตอร์ แล้วก็ไปเสียบที่หลังโปรเจคเตอร์นะครับ อ่า หลังจากนั้นก็ถ้าคอมใครไม่ได้ตั้งไว้เนี่ยก็กด Windows P ได้เลย มันก็จะให้เราเลือกครับ ก็โหมดไหนก็ได้นะครับ ขอแค่ไม่ใช่ พี ซี Screen Only โอเค เดี๋ยวเราลองดูภาพจาก Netflix ดีกว่าว่าอ่ะ ลองดูอะไรที่เป็นภาพเร็วๆกันหน่อยดีกว่า ว่าการตอบสนองของการฉายภาพตัวนี้เป็นยังไงบ้างภาพก็ค่อนข้างเขาเรียกอะไร smooth เลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกตรงๆเลยว่าถ้าเห็นด้วยตาเนี่ย จะบอกว่าภาพมันชัดมาก ยิ่งบวกกับ เอ แอล อาร์ Screen ที่ผมใช้อยู่เนี่ย ภาพยิ่งชัดมาก ต่อมานะครับก็จะเป็นโหมด ยู เอส บี ในตัวนี้ก็จะได้เป็นไฟล์วิดีโอ ไฟล์เพลง แล้วก็ไฟล์ภาพ เดี๋ยวเราลองดูไฟล์ภาพกันดีกว่า เพราะว่าวิดีโอมันแน่นอนอยู่ละอ่ะมาดูภาพกันดีกว่าครับอ่าถ้าเราดูภาพเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนทำเป็น slide show ให้เราเนาะ ต่อมานะครับเป็น Screen Sharing เนี่ยให้เราไปที่ Wi-Fi หลังจากนั้นให้เราเลือก wanbox W A N B O X หลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีตัวเลขอะไรต่างๆเนี่ยก็ช่างมันไม่ต้องไปสนใจเลือกอันนั้นเลยครับเขาก็จะให้ใส่ รหัสเราก็ใส่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หลังจากนั้นก็เชื่อมต่อ เหมือนเชื่อมต่อ Wi-Fi ปกติเลยครับ แต่มันจะถามเราว่าจะอยู่ Wi-Fi นี้ตลอดใช่ไหมเพราะมันไม่มีอินเทอร์เน็ตอ่ะซึ่งตรงเนี้ย เราก็คลิกตกลงไปเลยครับไม่งั้นมันจะกวนเราเรื่อยๆเลย ต่อจากนั้นให้เราไปที่ Screencast แล้วก็กดได้เลย ส่วนใน iOS เนี่ยหรือ iPhone นะทำเหมือนกันเลยครับ ต่อ Wi-Fi มาที่นี้ Mirror Screen จบ อ่ะมันก็จะมาขึ้นที่หน้าจอโปรเจคเตอร์แล้ว ไม่ว่าเราจะเปิดอะไรก็ตาม คราวนี้ในบางเครื่องเนี่ย ถ้าเป็น Android บางตัวก็จะชื่อ Wireless Display Wireless Screen Wireless Projection แล้วแต่แต่ละยี่ห้อแต่ละเครื่องเนี่ยไม่เหมือนกัน แต่ชื่อจะประมาณนี้ครับ ตัว Mirror Screen เนี่ยมันจะไม่สามารถเปิด Netflix ได้นะ Netflix เขาป้องกันเอาไว้ คราวนี้เดี๋ยวเรามาลองดูผ่าน YouTube ก็ได้ครับ อ่า ภาพชัดเหมือนกันเลย smooth มาก แต่ถ้ามือถือใครหรือแท็บเล็ตใครไม่ไวพอเนี่ย มันก็จะแบบว่ากระตุกนิดนึง ต่อไปนะครับ ลองดูตัว Android ดีกว่า เอส ทู Android อ่ะ เริ่มต้นหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ ซึ่งถ้าใครมี Smart ที วี เนี่ยครับ จริงๆมันคือเหมือนกันเลย โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูพื้นฐานกันก่อนว่ามันทำอะไรได้บ้าง ในเรื่องของการตั้งค่า การไปที่ตั้งค่านะครับ ให้เรากดลูกศรขึ้นไปที่เมนูด้านบน มันก็จะเหลืองๆเขียวๆอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วก็ให้เราเลื่อนขวามาที่คำว่า setting ครับ หลังจากนั้นมันก็จะขึ้นสองด้าน ให้เราเลือกด้านขวาที่เป็น setting อ่ะ มันก็จะมาขึ้นมาแล้ว network Bluetooth app device preference คราวนี้เราลองพื้นฐานกันก่อนว่าตัวนี้รองรับภาษาไทยไหม เราไปดูกัน ก็เข้ามาที่อันล่างนะครับ แล้วก็เลือก language ก็ภาษา โอเค ลองดู มีภาษาไทยไหมเอ่ย ถ้าตัวนี้จะมีภาษาไทยนะครับ ถ้าใครต้องการก็กดภาษาไทยได้เลย ส่วนถ้าใครไม่ต้องการก็ก็เลือกเป็นภาษาเดิมก็ได้ หรือภาษาอื่นๆที่เราต้องการ ไปดูการเชื่อมต่อ Wi-Fi กันดีกว่า ก็เห็นไหมเครือข่ายและอินเทอร์เน็ตเนี่ยตรงเนี้ยเหมือนทั่วไปเลยเข้าไปปุ๊บเสร็จมันก็จะขึ้นชื่อ Wi-Fi ของเรานะครับ ก็ให้เราเลือก ขอบอกไว้ก่อนตัวนี้จะรองรับแค่ สองจุดสี่ จี นะ อ่า ต่อจากนี้นะครับก็จะให้ใส่รหัสของเรา แล้วก็แล้วก็กดเชื่อมต่อได้ตามปกติเลย อ่าโอเค ก็รหัสก็จะอยู่ตรงนี้ อ่า กด enter เราต่อได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองพื้นฐานกันเลย เชื่อว่าทุกคนใช้เนาะยุคนี้ลองเข้าดู Netflix กัน ก็เข้าเหมือนปกติเลยครับ ก็เราไปเลือกที่แอปพลิเคชัน แล้วก็เลือก Netflix แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็จะให้ใส่รหัส Netflix เรา แล้วก็เลือก User เรา ก็ลองดูครับ อ่า ถ้าดูผ่านตรงเนี้ย เราไม่ต้องเปิดจากมือถือ เปิดจากอะไรเลย เราเลือกที่ตัวโปรเจคเตอร์ได้เลยนะครับ โอเค เรียบร้อย อ่า ภาพชัดมากเลย แล้วก็ไม่กระตุกละโอเค ต่อไปดูเรื่องของการ screencast ดีกว่า ซึ่งต่างกับตัว Wi-Fi นะ ไปที่แอปพลิเคชัน ก็เลือก Air Screen สำคัญเลยครับ ต้องต่อตัวโปรเจคเตอร์เนี่ยกับมือถือเราที่เราต้องการสกรีนเนี่ย ต้องใช้ Wi-Fi วงเดียวกัน พอเลือก Air Screen แล้วเนี่ย เลื่อนลงมาที่รูปเครื่องหมายคำถามครับ คราวนี้เขาก็จะถามว่าเราจะสแกนผ่าน คิว อาร์ Code หรือเลือกอุปกรณ์ ฉะนั้นให้เราไปที่เลือกอุปกรณ์ดีกว่าครับ เขาก็จะให้เราเลือกว่าจากคอมพิวเตอร์หรือจากแท็บเล็ต ระบบอะไร iOS หรือ Android ของผมเป็น Android เนาะ ผมก็เลือก Android จะทั้งหน้าจอหรือเนื้อหาในแอป แนะนำว่าทั้งหน้าจอไปเลยครับ เขาก็จะบอกว่าให้เราทำอะไรบ้าง อย่างเนี้ย อ่า เขาบอกให้เราเข้ามาที่ Google Home หลังจากนั้นให้เราเลือกอุปกรณ์ครับ ซึ่งตัวนี้ชื่อ เอ เอส เอ็ม เอ็กซ์ สี่สาม เราก็เลือกอุปกรณ์มา โอเค เลือกปุ๊บ โอเค มันก็จะถามว่าให้ screencast เลยไหม โอเค เราก็กด play ครับ เลือก screencast อ่ะ ภาพมาแล้ว สำหรับ iPhone ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ บอกตรง แค่เปลี่ยนจาก screencast ไปที่ Mirror Screen อ่ะ ถ้าเราพลิกจอเป็นแนวตั้งมันก็ตามเนาะ บอกกันตรงๆเลยเนาะ มันก็ delay กว่าตัว เอส ทู Wi-Fi นิดหน่อย เพราะว่ามันเหมือนมันต้องต่อเข้าไปที่เราเตอร์ เราเตอร์ส่งสัญญาณมาตัวนี้ มันหลายขั้นตอนกว่า แต่ ไม่ได้แย่ บอกก่อน ถ้าไม่ได้เล่นเกมไม่ไม่มีปัญหาเลย คือถ้าเราเอามาเพื่อดูหนังดู YouTube หรือ present งานเนี่ย โอเค ไม่แย่เลย โอเค เดี๋ยวเราลองเปิดอะไรดู เล่นๆกัน อ่า คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาดูจาก YouTube อีกรอบกันบ้าง เพราะว่าอย่างที่บอกถ้า screencast เนี่ย มันจะไม่สามารถเปิด Netflix ได้ มันจะเป็นภาพดำๆ เพราะเขาล็อกไว้ สำหรับใครที่ดูแล้วเนี่ย แล้ว สนใจนะครับ ก็สามารถ สั่งซื้อได้ผ่านช่องทาง Ajiko ทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ Lazada Shopee เว็บไซต์ แล้วแต่เราสะดวกได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้าครับ